เอาละครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Wanted Channel ห่างหายไปนานครับ กลับมาลงแรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปเก่านะครับ ที่ผมเอาย้อนมาทำนะครับ ไม่ได้ลงมานานเลยเอ้าเจอกับท่านเปานะครับ 1392 ท่านเปาบุญจิ้นหรือเปล่านะฮะ จะมีปาฏิหาริย์อะไรหรือเปล่านะครับ เฮ้ย กัสเปรินี่นะฮะ หน้าเร็วคู่ครับ โอบา เอ็มบัปเป้อีกแล้วของเราก็ไม่ธรรมดามากับแผนพี่โลนซ่านะฮะ โมเดลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด <coughs> ก็ถือว่าโหดเลยแหละครับ ไอคอนนะครับเนาะ ก็ได้ข่าวมาภาคหน้าเขาเปลี่ยนเป็นการ์ดแบบ Legendary นะครับ ไม่ใช่ Legend นะครับ Legendary เป็นการ์ดแบบใหม่นะครับ ไอคอนกับ Legend ภาคนี้จะโดนยุบรวมกันนะครับ ไอคอนก็น่าจะได้สักการ์ด Legendary 5 ดาวอย่างนี้ก็โอเคนะ ถือว่า ไม่เสียเปล่าทุกคนกว่าจะได้มานะ ใช้ทองเปิด มาเข้าเกมมันดีกว่า ไป เวลาบัง โอบาหลุดมาลูกนี้ยิงเรียบร้อย โอ้โห สุดเกิน โอบาเมยอง เป็นตัวที่ผมชอบมากนะฮะ โอบาเนี่ย ไป แรดฟอร์ด โรนัลโญ่ ไปแล้ว ฟอร์รัน ขวาสังหาร เรียบร้อย ไวเกิน ลูกเขี่ยเขาก็ต้องดูดีๆนะครับ เวล่าบัง เอา เฮ้ย โอเค เบคเคนบาวเออร์ เอลวิน ไป กิ๊ก เวล่า วิเอล่า เล็งเล็ง แรดฟอร์ดทำทาง ไปแล้ว โรนัลโญ่ โอ้โห จ่ายแบบนี้ ต้องเล่นแบบนิ่งมากๆนะทุกคน ถ้าแบบอยากขึ้นแรงค์สูงๆก็คือ ทุกคนสามารถขึ้นได้แต่มันต้องใช้แบบความนิ่งนะ นิ่งแล้วก็เฉียบคมอ่ะ <coughs> อ่านเกมล่วงหน้าสักนิดนึง ต้องค่อยๆต่อบอลนะ ผมสังเกตหลายครั้งแล้วเวลาถ้าผมโดนนำอย่างเงี้ย ผมจะรีบร้อนส่งบอลขึ้นหน้าอย่างเดียวเนี่ย โอกาสยิงคู่แข่งแทบไม่มีเลยนะ โดนยิงอย่างเดียวเลย โอ้โห พูดไปพูดมาโดนยิง โอบาอีกแล้ว อย่างเงี้ยเนี่ย โดนนำเนี่ย ถ้าเรานิ่งไม่พอเนี่ยก็โดนนำแน่นอนอ่ะ อย่าง อ้าว อุ้ยจาน โอเค ต้องค่อยๆเซตนะฮะ ไป เอลวิน ไม่ว่างเราก็ต้องไม่จ่ายนะครับ ก็ใจเย็นๆไปเรื่อยๆนะฮะ เอาตัวว่างจริงๆนะ ไปวิ่งแล้ว เออร์วิน ไป ฟอร์รันล้อมงแล้ว ติด เฮ้ย แรงกิกได้
Didn't have enough to concern the defence.
เออร์วิน โอ้โห เรียบร้อยอย่างเร็ว
It's got through to him.
โอบานี่
Aubameyang. He's got away.
โหดจัด ไปแค่เออร์กระแทกไม่อยู่ ไม่อยู่ ยิง โอ้โห ใจคอ ไป สวน แรงกิก
So midway through the first half, and it is a tight old tie.
ไป ไม่ทันนะฮะ โอ้โห เดวิดเบคแฮม
Mbappe.
เบคแฮม โอบาเมยอง
Aubameyang
ซ้ายว่างเอ้า
with two goals under his belt.
เขา ไม่จ่าย ไป เอลวิน เล็ง <laughs> เล็งอยู่นาน ไม่มีตัวว่างเลย มีแต่ตัวโดนประกบ ไป เวล่า เติมหน่อย พี่โย พี่เหยิน
And here's Ronaldinho.
ฟอรัน เท้าซ้ายหน่อย เป็นไงล่ะ
Really well taken goal.
2-2 นะฮะ เมื่อกี้ก็ฟุกเฉยๆครับ ฟอรันวิ่ง ได้วิ่งมาในลายที่ได้เปรียบเฉยๆนะครับ
Urge to shoot.
เมื่อกี้ก็เสี่ยงในการที่จะล้ำหน้า ล้ำไม่ล้ำนะ
Criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
<laughs> เสี่ยวอยู่เหมือน กัน
They knew,
ไป
and yet they didn't heed, and they paid the price and deserved to.
เวล่า จะส่ง โอ้โห จาน
Thriller this one's become.
มันไม่มีตัวว่างนะทุกคน
Sides are strong and well matched, and I think you need to be a good player to be out there right now.
แต่ถ้าเราเล่นเนี่ย แผน 4 4 4 3 1 2 อย่างเงี้ย จริงๆเราควรจะแบบสวนกลับนะ ส่งไวอ่ะ มันไม่เหมาะกับการมาต่อบอลแบบที่ผมเล่นนะ
Ball's loose, who's getting there?
ผมพยายามปั้นหลายรอบแล้ว
Mbappe really was well marshalled there because he was denied the opportunity to turn.
แผนเนี้ย มันไม่เหมาะในการ ครองบอลเท่าไหร่ เคลียร์ โอเค เสมอ
The final action of the first half.
เจอคนแรงสูงก็จะตึงๆหน่อยนะ
Far,
<laughs>
played out in extraordinary
ท่านเปา ท่านเปา
scoreline on the line now. It's kind of a hard one to call.
ทีมเขานี่สุดยอดเลยอะ แผงหลังอะ
From what we've seen so far, both sides have provided ample evidence that
มา
they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them
ครึ่งหลัง ไป ขอเคลียร์ ก่อน
that the next one will be pretty crucial.
มันโย ว่าง ไปแรดฟอร์ด
So it's going to be interesting to see how the teams come out
ฟอร์รัน ทำทางแล้ว โอ้โห ไม่ผ่านนะฮะ บางตัว ไม่ทัน
Good half.
แฟรงค์แลมพาร์ด
From low, it's 2-2.
บาวเออร์ ไป แคมเบล
We're already back underway here.
ค่อยๆต่อไป แบงกิก เวล่า
Forward it goes.
โนนโยว่าง แทง ฟอร์รัน
Here's Rashford.
ยิง เสาสอง โอเค โอ้โห ยังคม โหดเกิน
Some players are just capable of grabbing a game by the scruff of the neck, and his Immense talent.
ยอมอ่ะ ยิงแบบ
They just have done exactly that and injected the belief that they can retain their lead this time round.
สุด ไป ระวังลูกเขี่ยเขานะ โอเค
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
ไปคา ฟู
Quick, decisive,
โรนัลโญ่ คลาสสิก number 10 นะโรนัลโญ่เติมมาชอบ
stunning, stunning play.
เติมมานิดนึงแล้วก็หยุดวิ่งนะ เติมไม่สุด
He's made it three.
<laughs> ข้อเสียนะ
Quite a day at the office for him.
ยิง
Defence.
โอ้โห เบาไป
Rashford! The keeper barely
สไตล์นักเตะแต่ละคนก็ต้อง
From a good position, the keeper really ought to have had to work hard.
ศึกษากันให้ดีนะ เวลาเราจะส่งเนี้ย แบบโรนัลโญ่เนี่ยผมเป็นหลายครั้งแล้ว
The decision for the referee.
ตอนเล่นแรกๆยังไม่ได้ศึกษาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ศึกษาเรื่อง skill นัก สไตล์นักเตะอะ เห็นมันเติมแล้วก็จะกะจะแบบส่งเผื่อไง ให้มันวิ่งมาอีกสักนิดหนึ่ง มันดันหยุด
Mbappe.
ทำเสียจังหวะหลายรอบแล้ว เชื่อว่า เพื่อนๆทุกคนก็น่าจะเคยเห็นนะ
Well, that's just very well played. He can't hurt you with his back to goal,
น่าจะเคย เป็นอะ กับพวก นักเตะคลาสสิก
and he didn't go for the back heel.
number 10 อะ กุลลิต โรนัลดินโญ่ อะไรเงี้ย กองกลางสมัยก่อนอะ กลางรุกสมัยก่อนนะ โย่
And here's Ronaldinho.
ไป
He's in space and looking for options.
นังกิ๊ก จอ จอ โอ้โห เปิดสวยเกิน โอ้โห แรดฟอร์ด ป้ายเข้าไปสิ
Taken with style.
สุดจัด
Two to the good.
ต้องชม โอ้โห คนเปิดนี้แบบ
Breathing space.
เปิดได้เปรียบเกิน
Pretty simple finish in the end. What do you think, Jim? Well, considering
โล่งอกไป
a shoot on sight policy, he was the one player that should have been picked up then.
ไป
It was both careless and costly.
โอ้โห เรียบร้อย มาคัสแรดฟอร์ด เขาน่าจะเปลี่ยนตัวนะ พอสเกม แรดฟอร์ด ฟอร์รัน หลัง3นะ ถามว่าดีไหมแผนนี้ก็ดีนะ ถ้าคนที่ชอบเล่นแบบสวนเร็วอะไรอย่างเงี้ย ดีเลยแหละครับ
So now we're going to get those changes we have been expecting.
เพราะกลาง มันแน่น ปรับเป็น CMF ก็ได้นะครับ กลางมันจะได้แน่นๆ
That has changed the dynamic somewhat. Well, that goal should be a big game changer. It's certainly been a big mood changer.
ไล่ ไล่ไล่
It's Vieira.
บัง เฮ้ย เฟอร์นันโด ตอเรส โอเค แคมเบล เก่งกลาง เก่งกลางไอ้แคมเบล <laughs> แต่ชนทีนี้กระเด็นเลยอะ โทนิโย ดู ไป ฟอร์รันว่างพลิก
Now it's Forlan. Forlan,
พลิก พลิกโอเคแรดฟอร์ด
that's easily shrugged off the ball.
โอ้โห ฟันได
Forlan plays it forward.
เข้าไวจัด
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then.
เฮ้ย โอ เค โดนดัก
A couple of his teammates were very annoyed.
เวล่า ลงมาช่วยเกมรับ โนโย่ โอ้โห เบคเคนเบลเออร์
Fernando Torres.
โอ้โห บอลอบตครับ คูคิก คูคิก คูคิกไปคูคิกมาไม่มีทรงบอลเลย <laughs> ผมก็รวนเหมือนกันนะ
And here's Torres.
เนี่ยโดนเขากดดันใส่เนี่ยครองบอลโอ้โหเรียบร้อยไหมจานโอ้โหลูมินิเก้
That is about as cool as they come.
คม จัด
He picked his spot expertly. Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
ไป ผมก็ รวนนะ <laughs> เล่นไป เรื่อยๆเริ่ม
There was real venom in the strike and
รวน ต่อบอลไม่
clear composure from the placement.
ได้ ไป ว่างแรงกิ๊ก
This is threatening to become a really good game.
บรรจงแล้วลูกนี้โอ้โหจาน
Well, they've given themselves a chance here, but now it's a case of getting the balance right between attack and defence, and that's not easy.
มันโย แรงกิ๊ก เอวินโยน
In again.
ไม่แม่นนะฮะ
No messing about, just bludgeoned away.
โดนสวนครับเฟอร์นันโด ตอเร สโอ้โหตอเรสซะด้วย โอ เควี
Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now.
ล่า คาฟู ขึ้นมาไปวีล่าว่าง แรงกิ๊ก
Giggs.
เอวินโอเคเติม
Just a few more moments for them to hang on.
ทิ้งไหมโอ้โห ความอึดหมดนะฮะกว่าจะพลิกตัวได้
Added time is up,
ก็ยัง ถือว่าโชคดีไปฮะชนะเขา
and there goes the whistle. What a comeback.
ไม่โดนตีเสมอนะ
That is how to respond to adversity.
โอ้โหยิง5เข้ากรอบ5เขายิง4เข้ากรอบ 4นะ
Summarise what we've seen today then, Jim. Look, a
มาเสียท้ายเกมนะครับ สมาธิหลุด โอเควันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ